รักเราไม่เท่ากัน ตอนที่แปด ของตาย ผมรู้ว่าการหนีไม่ใช่ทางออก แต่บางครั้งการกลับไปเผชิญหน้าก็ไม่ใช่ทางที่ดีเสมอไป หลังจากที่ผมไปนอนพักที่คอนโดของเจมส์หนึ่งคืน วันรุ่งขึ้น ผมก็ได้ทางกลับมาที่หอตามเดิม เจมส์ที่มาด้วยก็มีท่าทีที่เป็นห่วง ทั้งยังกำชับอยู่ตลอดว่าถ้าผมไม่โอเคที่จะอยู่ต่อ ก็พร้อมที่จะหาที่พักใหม่ให้ผม แต่ผมคิดว่านั่นไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ถูกต้อง ไม่ว่าผมจะอยู่ที่ไหน ยังไงผมก็หนีไม่พ้นคนชื่อพร้อมอยู่ดี ตอนนี้เป็นช่วงเวลาสาย ซึ่งผมคิดว่าพร้อมน่าจะออกไปแล้ว แต่พอผมเปิดประตูเข้าไป กลับเจอมันนั้นนั่งอยู่บนเตียง แต่ที่ทำให้ผมแปลกใจก็คงจะเป็นเสื้อผ้าที่มันใส่นั้นยังคงเป็นชุดเดิมที่ใส่เมื่อวาน แถมตอนนี้มันเองก็นั่งหลับอยู่ด้วย จนเมื่อผมปิดประตู เป็นทำให้อีกฝ่ายนั้นสะดุ้งเล็กน้อย ก่อนจะลืมตาขึ้นมา เซฟ พร้อมที่ตื่นขึ้นมา เรียกชื่อผมออกมาเบาๆ และสักพักก็เงยหน้าขึ้นมองผม ที่ยืนอยู่ตรงหน้า มึงกลับมาแล้วเหรอ ผมต้องตกใจไม่อยู่ พร้อมก็ลุกขึ้น แล้วเข้ามากอดผมจนแน่น และไม่ว่าจะออกแรงผลักยังไง ก็ไม่สามารถทำให้อีกฝ่ายหลุดออกไปได้ มึงทำบ้าเลยวะ ปล่อยกู กูไม่ปล่อย ไอ้พร้อม เซฟ อย่าทิ้งกูไปอีกเลยนะ ทิ้งอย่างนั้นเหรอ ผมหยุดการกระทำทุกอย่าง เลยเอ่ยออกมาเสียงเรียบ มึงพูดอะไรผิดหรือเปล่าอ่ะ กูนี่นะทิ้งมึง พร้อม มึงควรถามตัวเองมากกว่ามั้ง กูทำไมอ่ะ มึงมีคนอื่นอยู่แล้วอ่ะ จะเอากูมาอยู่ข้างมึงทำไมวะ กูไม่ใช่ของตายมึงนะเว้ย เซฟ มันไม่ใช่แบบนั้น พร้อมคลายอ้อมกอดและพยายามทำให้ผมสงบ แต่มันคงยาก เพราะตอนนี้ผมไม่คิดฟังคำอธิบายใดๆจากคนตรงหน้า ทำไมอ่ะ จะบอกว่าไม่ใช่อย่างนั้นเหรอ อ้อ กูลืมไป กูเป็นได้แค่ที่ระบายอารมณ์ของมึงเท่านั้นน่ะ เซฟ มันไปกันใหญ่แล้วนะ ทำไม หรือมันไม่จริงอ่ะ กูเป็นแค่ที่ระบายของมึงอ่ะ โถ่เว้ย พอระเบิดอารมณ์ออกมา พอออกแรงทั้งหมด จับผม แล้วกดลงไปที่เตียงอย่างแรง มือหนาของมันบีบไว้ที่ไหล่ทั้งสองข้าง จนผมรู้สึกเจ็บไปหมด แต่ถึงอย่างนั้น มันก็ไม่ทำให้อีกฝ่ายลดความแรงลง ใบหน้าของพร้อมเต็มไปด้วยความโกรธ แต่ในแววตาคู่นั้นกลับมีบางอย่างกำลังเอ่อล้นออกมา ทำไมมึงไม่ฟังกูวะเซฟ น้ำเสียงของพร้อมสั่นเครือ ยามเมื่อน้ำตาไหลออกมา และมันก็หยดลงที่ใบหน้าของผม น้ำตาที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน กูไม่เคยคิดแบบนั้นกับมึงเลยสักครั้ง ไม่แม้แต่จะคิด แต่ยังไงซะ ถึงกูพูดไปอ่ะ มึงก็คงไม่เชื่อกูอยู่ดีอ่ะ แต่อย่างน้อย กูก็อยากพูดนะ ว่ากูรักมึงแค่คนเดียวอ่ะ รักกูคนเดียวเหรอ <laughs> ผมหัวเราะในลำคอ ทีแรกที่เห็นมันร้องไห้ ยอมรับว่าหัวใจของผมนั้นอ่อนลงไปเยอะ ไม่คิดว่าตัวเองจะได้เห็นมุมอ่อนแอของมัน แต่สุดท้าย ความรู้สึกทั้งหมดก็หายไป เพราะคำพูดที่ไม่น่าเชื่อถือนั้น มึงเลิกพร่ำได้แล้วพร้อม และต่อจากเนี้ย ก็เลิกอยู่กับกูซะ ต่างคนต่างอยู่ หรือถ้าเกิดอยู่ไม่ได้อะมึงก็ออกไป ผมประกาศลั่น เพราะนั่นคือวิธีเดียวที่ทำให้ชีวิตของผมได้เดินหน้าต่อ มาถึงตอนนี้ผมคิดว่าเราคงไม่ได้เพียงแค่นี้ และมันคงจะดีถ้าเราจบที่ตรงนี้ด้วย เซฟ แล้วก็ปล่อยกูได้แล้ว ตอนนี้มึงทำกูเจ็บ ผมเอ่ยเสียงเรียบ พร้อมทำให้คิดมองหน้ามันด้วย พร้อมที่ดูเหมือนจะได้สติ รีบปล่อยมือของตัวเอง และมาแขนทั้งสองข้างของผมได้เป็นอิสระ มันทำให้เห็นว่าตรงส่วนนั้นบวมแดงจากการโดนบีบ แต่ถึงอย่างนั้นผมกลับไม่คิดสนใจ รีบลุกขึ้นนั่ง และมองอีกฝ่ายด้วยความโกรธ กูขอโทษ กูไม่ได้ตั้งใจอ่ะ นั่นสินะ มึงไม่ได้ตั้งใจอ่ะ ผมทำทีฝืนยิ้มก่อนจะลุกขึ้นยืนตรงหน้ามัน แต่หลังจากเนี้ย มึงตั้งใจฟังกูดีๆนะ ผมสูดลมหายใจเข้าลึกๆ และพูดในสิ่งที่ตัวเองคิดมาตลอดทั้งคืน หลังจากนี้กูกับมึงไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกัน แม้แต่เพื่อนกูก็ไม่เป็น ผมเน้นคำพูดตัวเองให้คนตรงหน้าได้ยินอย่างชัดเจน และแน่นอนว่ามันทำให้พร้อมแสดงสีหน้าเจ็บปวดออกมาแบบสุดๆ ผมเองก็ต้องข่มความรู้สึกตัวเองเอาไว้เช่นกัน เพราะผมเองก็เจ็บปวดกับเรื่องนี้ไม่ต่างกัน แต่ผมก็ต้องทำ เพราะมันเป็นทางเดียวให้ผมนั้นหลุดพ้นจากเรื่องนี้ได้ เซฟ ไม่เอาแบบนี้สิวะ กูรักมึงนะเว้ย ผมทำเป็นไม่สนใจคำพูดของมัน แล้วเดินเลี่ยงไปอีกด้าน หยิบผ้าเช็ดตัวขึ้นมาเพื่อหวังไปอาบน้ำ ตอนนี้ผมไม่ควรเสียเวลากับคนตรงนี้ เพราะเหลือเวลาอีกไม่ถึงชั่วโมง ผมต้องไปทำงานพิเศษแล้ว เดี๋ยวก่อนสิเซฟ ขอให้กูได้ทำอะไรเพื่อมึงเป็นอย่างสุดท้ายได้ไหม มือหนักของมันรั้งแขนของผมเอาไว้ ซึ่งผมก็ยังยืนอยู่กับที่ แล้วเราดูว่าอีกฝ่ายนั้นจะทำอะไร พร้อมได้กลับไปที่โต๊ะของตัวเอง หรือหาอะไรสักอย่าง ก่อนจะเดินกลับมา พร้อมกับใบประกาศอะไรสักอย่าง ทีแรกผมก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร จนกระทั่งกระดาษแผ่นนั้นถูกยื่นมาตรงหน้า เรื่องงานพิเศษอ่ะ กูช่วยหาให้มึงแล้วนะ ที่นี่ต้องการคน แถมได้เงินดีด้วยอ่ะ แล้วกูก็เข้าไปฝากให้มึงแล้ว พร้อมพูดด้วยรอยยิ้ม แต่ผมกลับยัดกระดาษแผ่นนั้นคืนกลับไปให้มัน ไม่เป็นไรอ่ะ กูได้งานแล้ว พูดจบ ผมก็ได้เข้าห้องน้ำไปอย่างรวดเร็ว โดยไม่คิดหันกลับไปมองว่าพร้อมจะเป็นยังไง พอเข้ามาในห้องน้ำ ผมก็เปิดน้ำอย่างแรง แล้วจากนั้นก็ยืนใต้ฝักบัว พร้อมกับปล่อยความรู้สึกเอง ให้ไหลไปกับสายน้ำ และผมให้สัญญากับตัวเองว่า นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ผมจะร้องไห้เรื่องผู้ชายคนนี้ เพราะหลังจากนี้ผมจะเดินหน้าต่อ แม้จะมีคนชื่อพร้อมอยู่ข้างกาย และจากเหตุการณ์ในวันนั้น บรรยากาศในหอพักระหว่างผมกับพร้อมก็เปลี่ยนไป จากที่เคยเป็นคนพิเศษต่อกัน กลับกลายเป็นคนแปลกหน้า แถมตอนนี้เตียงของเราก็แยกห่างจากกันเหมือนอย่างวันแรก ในทุกวันพร้อมจะเข้ามาหอ และใช้เวลาอยู่กับตำราเรียนโดยไม่คิดออกไปไหน ซึ่งมันต่างจากผม ที่ใช้เวลาหลังเลิกเรียนไปทำงานพิเศษ แล้วกลับเข้ามาในช่วงก่อนหอปิด ในทุกวันเราจะเจอกันเพียงแค่ช่วงเช้าและก่อนนอน ซึ่งทำให้ผมนั้นไม่ได้รู้สึกอึดอัดเวลาอยู่ด้วยกัน แต่บางครั้งผมก็รู้สึกว่าอีกฝ่ายไม่ได้คิดทำแบบนั้น กูซื้อมาผิดอ่ะ มึงเอาไปกินแล้วกัน ผมต้องแปลกใจเมื่ออยู่พร้อมกับวางกล่องนมลงบนโต๊ะ ในตอนที่ผมนั้นกำลังอ่านหนังสือ แต่พอเงยหน้าขึ้นไปมอง ก็เห็นมันเอาหูฟังยัดใส่หูตัวเอง แล้วกลับมาอยากได้ยินว่าผมจะเอามันคืน อะไรของมันวะ แม้ปากจะบ่น แต่สายตาของผมนั้นก็หันไปมองกล่องนมดังกล่าว และนั่นทำให้ผมต้องรู้สึกตกใจ เพราะนมที่วางอยู่ตรงหน้าผมนั้น คือนมที่ผมชอบดื่มอยู่บ่อยๆ ผมหยิบมันขึ้นมามองอีกครั้ง ก่อนจะหันกลับไปมองอีกด้าน และนั่นทำให้ผมเห็นว่าพร้อมนั้นกำลังจะกลับมาทางนี้ พร้อมกับพูดอะไรบางอย่าง กินสิ ผมไม่ตอบ ก่อนจะวางมันลงที่เดิม แล้วกลับไปสนใจตำราเรียนตรงหน้า คุยกันท้ายเรื่องนะครับ และแล้วเซฟก็ขอตัดสินใจจบความสัมพันธ์กับพร้อมไปแล้วนะครับ แต่ดูเหมือนว่าพร้อมจะไม่ยอมจบง่ายๆ และแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้น เซฟของเราจะหลุดพ้นจากความรู้สึกนั้นหรือเปล่า ก็ต้องคอยติดตามกันในตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย